เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมจัดๆนะครับที่รู้สึกว่าเติมเกมในเกมเนี่ยมันค่อนข้างแบบรุนแรงมากๆเลยทำไมมันแพงอะไรขนาดนี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนโอ้โหลดแบบลดเยอะมากๆจริงๆถูกกว่าเติมเองแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่เชื่อลองดูราคาได้เลยครับนี่เลยฮะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยก่อนรับชมคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครเทโอนะครับหรือป่าของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าตัวนี้ผมเพิ่งเปิดได้เมื่อคืนนี้นะครับใน stream ไลฟ์สดของผมนะครับที่ผมพยายามจะหาลูดี้แต่ว่าไปๆมาๆเนี่ย หาเทโอซะแล้วนะครับมาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้สกิลเป็นยังไงบ้างนะครับและการเคลื่อนไหวในสนามเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราดูชัดๆภาพชัดๆวันนี้เลยนะครับโอเค อ่ะส่วนของอธิบายสกิลเนี่ยผมจะ เอ่อพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับจะไปเน้นที่อ่าสกิลในสนามแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอืมโอเค ไปเลยนะฮะ นี่อย่างแรกเลยครับการเคลื่อนไหวในสนามนะฮะจะประมาณนี้นะครับอ่ะเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมอ่า โอเคเนาะ ก็เท่มากๆนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม โอเคถ้าใครสนใจที่จะรู้นะครับว่าเอ่อตัวละคร มีตัวอะไรบ้างในอนาคตนะครับอยากเห็นสกิลนะฮะของตัวละครนอกอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ช่องนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ไปดูสกิลกันคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเทโอของเรานะครับมีสกิลทั้งหมดอ่าห้าสกิลปกตินะครับเพื่อนๆอืม แต่ว่าสกิลเนี้ยมันจะมีกระโดดได้สองครั้งนะครับสำหรับสกิลแรกนะครับผมจะพูดไปทีละสกิลแล้วกันเนาะเพื่อนๆพูดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปเห็นในสนามทีเดียวนะครับอ่ะสกิลนี้นะครับผมจะยึดหลักทุกสกิลเป็นเลเวลเจ็ดนะครับคือเลเวลสามสิบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปดูสกิลแรกครับสกิลนี้ใช้เวลา cooldown ประมาณสามสิบหกวินาทีนะครับระยะการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก เอ็ม นะครับสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในระยะครึ่งวงกลมนะครับโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวคุณมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเอฟเฟกต์ลดการป้องกันและมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตนะครับอืม นอกจากนี้ครับยังใช้เอฟเฟกต์แบบ passive พื้นฐานด้วยนะฮะเอฟเฟกต์ passive พื้นฐานนะครับก็คือมอบเอฟเฟกต์ทุกสภาพอากาศให้กับตัวคุณนะครับโอเคมาดูสกิลถัดมานะครับเพื่อนๆเป็นสกิลสองนั่นเองนะครับสกิลนี้นะครับใช้เวลา cooldown อยู่ที่สามสิบเอ็ดวินาทีนะครับชาร์จเป้าหมายในสถานะที่ไม่สามารถหยุดได้นะครับสร้างความเสียหาย ห้าร้ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack โดยไม่สน Different แก่เป้าหมายเลยนะครับคือเจาะเกราะนะฮะท่านผู้ชมมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเองแล้วและสร้างเกราะป้องกันเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับอืม ทำให้เกิดเอฟเฟกต์การเพิ่มการโจมตีทั้งหมดนะครับเมื่อเป้าหมายถูกฆ่าในสนาม พี วี พี นะ พี วี พี นะครับ cooldown ของสกิลนะครับจะถูก reset หมดเลยนะครับระยะที่ใช้ได้ก็ประมาณ แปด เอ็ม นะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคไปดูสกิลถัดมาครับท่านผู้ชมสกิลนี้นะครับ cooldown เยอะกว่าทุกสกิลเลยนะครับถ้าไม่รวม ulti นะสกิลนี้ครับ cooldown สี่สิบสี่ วินาทีระยะนะครับประมาณ หก เอ็ม นะครับอ่า teleport ก็คือ warp warp ไปยังเป้าหมายนะครับอ่า warp ไปยังเป้าหมายแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับสร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่วงกลมนะครับมันจะเป็นเอ่อวงกลมอ่ะนะครับเวลาสกิลมันค่อนข้างกว้างนะครับสกิลของเทโอนะครับโดยมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลการยกเลิกเอฟเฟกต์ที่เป็นประโยชน์นะครับอืม นอกจากนี้คุณสามารถใช้ combo unit หนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับ teleport ไปยังเป้าหมายปุ๊บกด teleport ไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเพื่อนๆอ่ะข้ามไปนะครับมันก็เจาะเกราะด้วยนะโดยไม่สนความป้องกันของอีกฝ่ายด้วยนะเออ ไปดูสกิลสุดท้ายครับเพื่อนๆ ultimate อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดสกิลติดตัวด้วยนะเดี๋ยว ulti ก่อนนะครับท่านผู้ชมข้อมูลนี้นะครับมาเลยนะครับ ultimate skill นะครับ อ่า เลเวลเจ็ดนะเพื่อนๆระยะใช้งานใช้งานนะครับ สี่ เอ็ม นะครับอ่าเรียกสนามพลังงานขนาดใหญ่นะครับออกมานะครับ มันจะเป็นวงกลมขนาดใหญ่เลยนะเพื่อนมันจะแบบ ใหญ่มากๆเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะลด การป้องกันนะครับขออภัยผู้ติดขัดนะครับลดการป้องกันนะครับลดความเร็วเคลื่อนที่ด้วยและเอฟเฟกต์การลดความเร็วโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดเป็นเวลาสิบวินาทีในขณะที่คงกระพันอยู่และทำให้ตนเองได้รับผลของการ reset cooldown ของทักษะทั้งหมดก็คือถ้าคุณใช้ ulti ปุ๊บมันจะ reset ulti เออไม่ใช่มันจะ reset สกิลให้หมดนะครับเหมือนใช้ ulti ปุ๊บสกิลทุกสกิลจะกลับมาเราจะ combo ปุ๊บปุ๊บได้หมดนะครับประมาณนี้นะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูใน สี่พันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Attack และสถานะผิดปกติแก่บอสเมื่อเปิดใช้งานความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีลดลงความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีลดลงนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ พูดประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลยนะอันนี้มันเป็นเบื้องต้นให้คุณรู้ข้อมูลสกิลพื้นฐานนะครับ สำหรับ passive แล้วนะครับให้ภูมิคุ้มกันต่อผลที่เป็นประโยชน์นะครับในการขจัดตัวเองและเพิ่มความเป็นอมตะนะครับอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะอมตะก็คืออ่าเวลาตายก็เหมือนจะยังไม่ตายนะครับเพื่อนๆและมันจะเอ่อเพิ่ม เอช พี ของคุณนะครับ ด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่เพิ่ม เอช พี สิก็คือเออถ้าเลือดของคุณน้อยเนี่ยเหลือ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมมันอธิบายยากนิดนึงนะขออภัยนะครับ เอช พี ของคุณเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นอมตะด้วยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปดู นะครับเอาละฮะ skill ข้างในเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องเจอมอนก่อนนะนะฮะ สักครู่หนึ่ง มันมันโล่งจังอะ โอเคเจอแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะดู skill แบบตีธรรมดาก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยอย่างที่บอกไปนะครับมันสามารถ warp ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะดูนะครับที่ skill ที่ผมบอกว่า warp เนี่ยนะครับ โบ๊ะไปเห็นไหมมันจะกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม โดน stun นะครับ มันจะกดได้อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับเห็นปะ นี่ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้สามแฉกนะครับ โอ้โหโคตรแรงนะครับ อ๋อสักครู่ อันนี้ยังไม่ได้เห็นกันจัดเต็มอ่ะมันมีอะไรที่เก่งกว่านี้ไหมเนี่ย เราสักครู่นะครับเพื่อนอาจจะช้านิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรเราดูความเท่ของป่าไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเลยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูตัวอะไร skill ตัวอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพยายามหาเปิดมารีวิวให้ได้ นะครับอืม อ๋อนี่ตีบอสเหรอ ลองดูดิ อันนี้บอสกลุ่มนี่ ไม่เอา โอเคตีแบบนี้ไปก็ได้นะครับ นี่ก็เวลาเดิน quest ปกตินะครับอ่าท่าทางของการเดิน quest นะครับเพื่อนๆ ก็จะรอเราประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดู Attack กันเลยนะครับ มาแล้วนะในส่วนของ Attack นะครับท่านผู้ชมอ่า ไป นะครับ นี่เลยนะครับ skill สองครับที่ยังไม่ดูนะครับคือการพุ่งไปนะครับท่านผู้ชมเห็นปะ ดูจัดๆนะครับท่านผู้ชมดูแบบ combo skill นะครับผมไม่อยากเอาพวกนี้มาเล่นด้วยนะที่จริงอ่ะมันมาด้วยนะ นี่เลย มันทำ quest อะนะครับท่านผู้ชม แต่มันจะตีแป๊บเดียวตายดิท่านผู้ชม เห็นไหมอย่างที่บอกครับ skill แรกเนี่ยมันจะกดได้สองครั้งเลยนะครับท่านผู้ชม ที่ teleport นะฮะ อืม แต่ skill นี้จะ cooldown เยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมอ่า อยากให้ทุกคนได้เห็น ulti นะรอสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ผมว่าผมไปเล่นบอสดีกว่าอาจจะได้เห็นนะบอสที่ค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ นี่หรือเปล่าบอสสาม น่าจะได้เห็นนะ เอ่อ ลุยเดี่ยวดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าลุยเดี่ยวแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคไป มันจะได้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่แพ้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูเลยครับนี่เลยฮะ เป็นไง โบ๊ะไหนสองครั้งนะครับท่านผู้ชม สังเกตว่ามีเพิ่มเกาะด้วยนะ โอเคออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวตายครับท่านผู้ชม อ่ะจะได้เห็นอันติแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอันติกันชัดๆนะครับท่านผู้ชม นี่เลยอันตินะครับ โอ้แย่แล้ว ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ผมไม่เน้นชนะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้ใส่อันติให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแทโอนะครับเพื่อนๆก็ตัวละครตัวนี้นะครับตอนนี้ของเซิร์ฟเกาหลีก็เออเป็น หน้าตู้นะครับหน้าตู้นะครับ อืมโอ้ยไม่ตาย อมตะสิบวิไงท่านผู้ชม เลือดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอมตะไม่ถึงสิบวิดิ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่า อันติมันก็คือจะกางมุ้งอ่ะนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือจะกางเป็นวงกลมใหญ่ๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โห